มาโอเค สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับ Dayzxc ครับหนึ่งกด Roblox ใน map ที่มีชื่อว่า Survival of the End of Roblox นะหรือเอาตัวรอดในวันสิ้น Roblox นะถ้าให้กูแปลตรงตัวนะ โอเค ก็คือแบบนี้เป็นแบบแนวnatural disaster แต่ไม่ใช่แบบว่าแบบแนวโง่ๆที่แบบว่ามึงก็สุ่มเข้าไปแต่ละด่านแต่ละด่านนะก็ไม่ครับ อันนี้จะออกแนวโหมดแบบ story นิดนึง ก็ไม่เชิงแบบ story จ๋าแต่ก็แบบ เป็นแบบทางให้มึงไปอ่ะเอออารมณ์ประมาณนั้นอ่ะซึ่งแบบนี้ค่อนข้างที่จะ คลาสสิกอยู่พอสมควรนะแต่ว่าแบบเอ้ยมันดีนะเว้ยเอาตรงนั่นแหละนะครับไม่แปลกหรอกทำไมคนถึงกดโหวตชอบขนาดนี้นะไปเรื่อยเลยนะครับผมท่านผู้ชม นี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยท่านผู้ชม เออกูเข้ามาW man damn for shaking ฮะแผ่นดินไหวเหรอ เอาเป็นว่าผมจะเข้าตึกไหนดีก่อนประเด็น เดี๋ยวผมไม่อยากปีนขึ้นที่สูงเท่าไหร่วะแบบแนวบันไดอย่างเงี้ยเดี๋ยวกูตกลงมาตาย โอเคเข้าตึกนี้ก่อนก็ได้นะครับ ไอ้สัตว์ขึ้นลิฟต์ไม่ได้เวียน อ่ะฮะ report มีอะไรนะ ใกล้ๆปากใกล้ๆหน่อยเลยนะผมต้องขึ้นไปมุมสูงนะมุมสูงมันจะมองได้ดีนะครับถึงแม้จะเป็นสิ่งที่ควรห้ามทำเด็ดขาดในช่วงภัยพิบัติชิบหายอย่างนี้นะครับโอเคมาผมถึงยอดตึกแล้วใช่ไหม เรียบร้อยแล้วไงต่อท่านผู้ชมตอนนี้ The North ดูเหมือนว่าจะมีการหยุดสั่นเรียบร้อยแล้วนะ อุ้ยท่านผู้ชมท่านผู้ชมบริษัทอู้เชี่ยท่านผู้ชมท่านผู้ชมพายุหิมะพายุหิมะท่านผู้ชมเออชิบหายแล้วไงคราวนี้ แต่ก็ไม่ได้มีอะไรมากหรอกมั้งถ้าเราไม่ออกไปข้างนอกใช่ไหมล่ะ เออ เดี๋ยวลองไปข้างนอกดูตรงนั้นนะครับ ปึ๊บ ยังปกติเว้ยแต่เราออกตรงนี้ปุ๊บ โอเคโอเคไม่ปกตินะครับไม่ปกติฉะนั้นก็ เอาเป็นว่านั่งขี้อยู่นี่ด้วยกันใช่ไหมห้องขี้โอเคนะห้องขี้ นี่นั่งขี้ simulator เว้ย นะครับเอาตัวรอดจากการนั่งขี้เห็นไหม เออระหว่างนี้เราก็รอครับ map นี้เท่าที่ผมลองมาเล่นแล้วแต่เพียงแค่ว่าแบบ คือแบบสำรวจเด็ด map เล่นอ่ะแล้วแบบกูลองมาเล่นปุ๊บมันก็เพลินจนกูเล่นจนจบอ่ะนั่นแหละนะครับแต่ก็นั่นแหละมันเป็น map ชิวๆนะผมก็ตามนั้นแหละเนาะเนี่ยสีหน้าคนชิวพายุหิมะหายไปแล้วไอ้ไหนมันรถเสียงมันเสียงรถใครนี่มันกูได้ยินตั้งแต่ตอนเกิดแผ่นดินไหวแล้วท่านผู้ชม เออโอเคพายุหิมะสงบลงเรียบร้อยพร้อมกับประตูที่ ไม่ใช่ประตูแค่เดียวมันกูมันเป็นทุกอย่างเลยเว้ยเออ พายุหิมะออกไปแล้วนะครับ ซึ่งดูรวมๆแล้วก็ค่อนข้างที่จะ ขัดสักนิดนึงก็น่าจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้นะครับโอเคแล้วยังไงต่อครับผู้ชมตอนนี้ กูไม่เจอแสงตะวันอะไรแล้วเนี่ยเออแม่ง โด ฮะ มันอะไรท่านผู้ชม มันเกิดอะไรขึ้นฮะอยู่ดีลาวามันได้ไงปกติมันจะมาช้ากว่านี้มันจะมาเร็วกว่าช้ามันจะมาทุยมันจะมาช้ากว่านี้ Holy shit man Holy shit ท่านผู้ชมผมไม่คิดว่ามันจะดำเนินเร็วขนาดนี้นะ ส่วนตรงนั้นมันไม่ใช่ภูเขาอันนี้ใช่ไหมโทรามอน มันเป็นภูเขาไฟ แจ้งอิด bro ภูเขาไฟระเบิดนี่ คลาสสิกจริงๆครับท่านผู้ชม เสียงมันเบาจังวะประเด็น โอเคเพิ่มเสียงสักนิดนึงก็น่าจะพอดีอยู่แหละมั้งนะผมก็ไม่แน่ใจนะครับ โอเค ระหว่างนี้แล้วก็ รอเอานะครับมันไม่มีอะไรมากเว้ยท่านผู้ชม เนี่ยมันเป็นแมปชิวๆเว้ยถ้ามึงมันไปใกล้ภัยพิบัตินะ ถ้าคุณอยู่ตอนเหนือของ Roblox City นั้นให้หา shelter ให้หาที่กำบังโดยด่วน ตอนเหนือตรงไหนวะกูอยากรู้ไหนเหนือใต้อะไรกูไม่เห็นแสงพระอาทิตย์เลยท่านผู้ชมกูจะไปรู้ได้ไงฮะอันไหนเหนือใต้ สิ่งนั้นมันไม่หยุดเลย โอเคครับกูนั่งรอเอาตรงนี้ซึ่ง ดูเหมือนว่ากูจะเฉียดเอามากๆแต่ว่าตึกที่ผมอยู่เนี่ยมันไม่ตกนะครับเชื่อผมถ้าใครอยู่ตรงศาลากลางหรือโบสถ์น่าจะโบสถ์มากกว่ามั้งน่าจะแหละนะครับตายแน่นอนครับถ้าใครอยู่โบสถ์อย่างเช่นไอ้ นี่เนี่ยไอ้เชี่ยนี่นะครับตายแน่นอนไม่รอดนะครับเราจะรอดูด้วยกันนะครับว่าเขาจะตกตอนไหนนะ
10 seconds later.
โอเคครับฟ้าผ่านะซึ่งกูไม่น่าจะโดนใช่ไหมเพื่อน ใช่ไหม โอเคเพื่อนเราตายนะครับเรียบร้อย แล้วมันมีเพลงนะครับซึ่งเป็นเพลงที่ คลาสสิกพอใช้ได้นะครับโอเค เอาไงดีอยากอยู่ข้างบนต่อสักนิดนึงว่ะแต่มันก็มันฟ้าผ่าแต่มันไม่น่าจะรุนแรงขนาดนั้นหรอกมั้ง อยู่สักประมาณนี้ก็ได้อะค่อยๆค่อยๆหลบเอานะครับนี่ก็เอาโผล่หัวสงโงกอย่างนี้มาเลยเห็นไหม กูเก่งเกินไงท่านผู้ชมกูเลยแบบสามารถทำอย่างนี้ได้อะ
1 hour later.
ท่านผู้ชมประเด็นคือ โอเค พายุสายฟ้าได้หมดลงแล้วนะฮะซึ่งปัญหา <laughs> เป็นอย่างนี้ไปลาวาที่ไหลนะครับมันกำลังจะไปโดนไฟฟ้าโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ซึ่งท่านผู้ชมก็น่าจะเดาออกนะครับว่ามันจะเป็นยังไงแบบที่เชนโนบิลแบบที่ในเชนโนบิลอะเนาะ บิลแมน ส่งเครื่องบินฮะส่งเครื่องบินเพื่อมาอพยพทุกคน โอเคส่งเครื่องบินเพื่อมาอพยพผู้ที่มีชีวิตรอดก็คือฝั่งนี้ซึ่ง น่าจะไปไม่ได้แล้วนะครับหรืออาจจะไปได้นิดนึงแต่ดูจากสภาพความไกลแล้วก็ หลายๆอย่างก็ไม่น่าจะไปไม่ได้หรือยากเหี้ยๆเลยคือมันต้องอ้อมอ่ะ ปีนก็ไม่ได้นะผมเคยลองปีนนิดนึง ถ้าจะเกิดอะไรขึ้นถ้าสมมุติว่าโรงไฟฟ้ามันตกลงไป ซึ่งก็ตกลงไปเรียบร้อยแล้ว เรารอดูการระเบิดได้เลยนะครับท่านผู้ชม แต่ระหว่างนี้เราก็ดูบรรยากาศเมืองไปก่อนก็ได้นะว่ามัน เป็นยังไงอะเนาะอู้ shit dang it bro มันระเบิดแบบ ใช่กัมมันตภาพรังสีโอเคนะครับระหว่างนี้ก็ไม่น่าจะมี โรงไฟฟ้านิวเคลียร์ระเบิดแล้วอ่ะฮะ ยังไงต่อ จะเกิดอะไรขึ้น ฝนกรดใช่ไหม ไม่แน่ใจว่ะแต่กัมมันตภาพรังสีก็ดูน่าจะรุนแรงอยู่ ฮะเดี๋ยวมันจะเหมือนมี สารพิษบางอย่างแถวบริเวณตอนใต้อะฮะ แล้วไงต่อตอนใต้อ๋อน่าจะอันนี้ใต้อันนี้เหนืออ๋อโอเคเข้าใจแล้วท่านผู้ชมอันนี้ อยู่ข้างในบ้านนะฮะ แล้วก็อย่า ออกไปข้างนอกเด็ดขาดเพราะว่า อะไรฝนกรดใช่ไหม ดูเหมือนว่าน่าจะเป็นฝนกรดฮะท่านผู้ชม โอ้เฉียนนั่นเองโอ้โหกูโดนเลย อ่ะเอาเป็นว่าผมขอไปทำการหลบตัวในห้องขี้เหมือนเดิมนะครับห้องขี้เป็นห้องที่ปลอดภัยสำหรับการหลบภัยพิบัติเว้ย เดี๋ยวลงไปอีกสักชั้นหนึ่งนะครับเผื่อมันทะลุลงมาไม่รู้มันเคยทะลุมาหรือเปล่าแต่ช่างแม่งเถอะเพื่อความปลอดภัยนะครับท้องฟ้านั้นสว่างปลอดโปร่งแล้วเคลียร์จริงๆเหรอ เมฆฝนกรดมันเคลียร์แล้วโอ้ยท่านผู้ชมกูโดนกัดกูโดนฝนกรดกัด เวนโอ้ยมันเป็นโก้ยโอ้ยเหี้ยเหี้ยไม่ได้ เกือบตายแล้วท่านผู้ชม โอเคปลอดโปร่งแล้วซึ่ง อุกกาบาตตกใช่ อู้ อู้ท่านผู้ชม นี่แหละครับ กลับไปห้องขี้เหมือนเดิมดีกว่านะครับผมกลัวมันจะตกมาใส่หัวอุ้ยเชิด ฝนกรดไอ้สัตว์ Dang it bro dang it โอเค เอาห้องขี้อีกชั้นหนึ่งแล้วกันนะครับรู้สึกว่าปลอดภัยกว่า ชั้น8โอเคสวยงามมันผลักไปยากอะไรกันนะกันหนาว่าเนี่ยห้องขี้ที่จริงใจเว้ย เนี่ยโอเคครับขี้ต่อไปนะท่านผู้ชมประเด็นรู้มันคืออะไรประเด็นคือมันบอกว่าให้อยู่ห่างๆจากที่จากตึกสูง แล้วมึงดูสิ่งที่กูอยู่ครับท่านผู้ชมกูเพิ่งมาสังเกตแคปชั่นที่มันบอกไอเวน เอาเป็นว่าน่าจะไม่มีอะไรตกหรอกมั้งนั่นแหละไม่รู้มันสูงมาหรือเปล่าอู้โอเค มากูได้หน้าปกดีๆแล้วท่านผู้ชมนะโอเคกูได้หน้าปกดีๆแล้วนะครับ จะหมดตอนไหนวะกู แป๊บนึงนะมันผลักยากอด หมดแล้ว สวยงามสวยงามครับท่านผู้ชมสวยงามแล้วมึงมาทำไมเนี่ยเฮ้ย ไอ้ไหนมาเนี่ยเฮ้ย มาทำไม โอเค ตั้งไงกันต่อตอนนี้ ไงต่ออ๋อลุกดิลุกดิโอ เค ยังไงต่อครับท่านผู้ชมกูไม่อยากออกไปข้างนอกนะเพราะกูเอ้า ฮะเครื่องบินเกือบมาถึงแล้วเหรอ ไหนวะโอ้ยกูไม่น่าไปเหยียบเลย อึ๊บโอเค สวยงาม ไหนวะเครื่องบินน่ะ มีแค่ หนึ่งคนกลุ่มเดียวนั้นที่จะรอดอย่างไรก็ตาม คนอื่นถูก อะไรตายจากอุกกาบาตตกแล้วอ่ะ รีบขึ้นเครื่องบิน ไหนว่าเครื่องบินท่านผู้ชมไม่เห็นเลย เฮลิคอปเตอร์ก็จะอยู่อีกฝั่งหนึ่ง อ๋อโอเค อยู่ไหนวะ อ่ะฮะ ถ้าคุณอยู่อีกฝั่งตรงข้ามหนึ่งของนี้ไปที่ ศูนย์ HQ อ๋อโอเคซึ่ง กูทำเหี้ยอะไรอยู่ตอนนี้กูควรจะรีบไปนะกูมามองชมวิวชมไม้ชมนกอะไรเนี่ยเอ้ยแต่สนามบินเราอยู่ใกล้นะครับ เนี่ยว่านี่ไงนี่ไปรีบไปรีบไปคุณผู้ชมรีบไปรีบไปก่อนที่กูจะไม่รอดนะครับโอ้ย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 ไอ้เหี้ย โดนนะกูอ่ะลงลิฟต์ลงลิฟต์นะครับลงลิฟต์อ่ะ โอเค ไปรีบรีบรีบลงนะครับรีบรีบลงเร็วเร็วเร็ว เร็วมันลงช้าอะไรกันนะกันหนาวะ เฮ้ย เร็วแม่งเอ้ยมันลงอะไรกันนะกันหนาลงช้าจังวะเฮ้ยท่านผู้ชม เฮ้ย ชิบหายกูติดแล้วท่านผู้ชม ทำไงดี
2 seconds later.
โอเคมานะกูมาอีกฝั่งหนึ่งของเครื่องบินของสนามบินแล้วไปรีบวิ่งครับรีบวิ่งรีบวิ่งท่านผู้ชมก่อนที่เครื่องบินจะเต็มไอเวนกูไม่น่ามันไอ้นี่เลยกูควรจะเอาตรงๆกูควรลงบันได60วิโอเค อย่างน้อยก็ยังพอมีเวลาอีก50วินะครับเร็วๆรีบวิ่งรีบวิ่งแม่งโคตรแบบ เหมือนในหนังเลยเว้ยเลย อ่ะ โอเค40วิ40วิ มาโอ๊ยกูจะนั่งทำพระแสงอะไรเนี่ยเอ้ย ไปเพื่อนไป let's go let's go my voice over there อยู่นี่ มันอะไรกันนักกันหนาเนี่ย ไม่มีที่นั่งว่ะ ไม่มีที่นั่งว่ะท่านผู้ชม เอาเป็นว่า กูยืนเอาก็ได้อะยืนเอาก็ได้นะครับ แม่งมันไม่มีที่นั่งให้ผมว่ะท่านผู้ชม กูไปอีกฝั่งหนึ่งก็ไม่ได้มึงเป็นอะไรกันเนี่ยท่านผู้ชม มันโอ้ยกูลดเสียงลงก่อนก็ได้ เบาหูขึ้นหน่อย10 9 8 7 6 5 4 3 2 1ไปเครื่องบินจะออกแล้วครับท่านผู้ชม อ้าวไอเวนชิบหายชิบหายท่านผู้ชมชิบหายโดยด่วนนะครับ ไม่มีพื้นที่พอสำหรับเครื่องบิน เอาไงล่ะท่านผู้ชมตอนนี้ สิ้นหวังชิบหายนะครับ เอาเป็นว่า เอาเป็นว่า แจ้งอิดแจ้งเมกะสึนามิกำลังจะมา เอาไงดี กูต้องมีทางเดียวครับคือกูต้องไปเกิดอีกฝั่งหนึ่งเพื่อไปรอเฮลิคอปเตอร์ไปปุ๊บอีกฝั่งหนึ่งขอร้องอีกฝั่งหนึ่งท่านผู้ชม อะไรเนี่ยกู อีกฝั่งหนึ่งโอ้โหไม่อย่างไกลเลยท่านผู้ชมอีกฝั่งหนึ่งอะ อ่ะ โอเค ไปกำลังไปถ้าไม่ทันผมจะขึ้นไปข้างบนนั้นจริงๆนะ จบแล้วครับท่านผู้ชม มันจบแล้วครับนาย จบแล้วครับนายกูไม่มีทางรอดแล้วอ่ะก็เลยลงไปอีกรอบหนึ่งนะครับเผื่อมีโอกาส มันจบจริงๆแล้วท่านผู้ชม It's all over กูไม่รอดไอเวนทำไมมันโชคร้ายอย่างนี้เนี่ยเฮ้ย แจ้งอิด bro แจ้งอิดโอเค อ่ะ นะครับกูไม่รอดกูตายไอเวนมันเป็นกูควรจะได้ good ending ดีว่าแต่ไม่เป็นไรกูได้ good ending ก่อนหน้านั้นแล้วนะครับซึ่งก็อ่ะเนาะ โอเค ซึ่งสิ่งสุดท้ายนะครับที่เกิดก็คือน้ำท่วมเว้ยมันจะท่วมสูงมากจนมิดซึ่งจะเหลือแค่ตรงบริเวณนี้เว้ยที่ยังรอดนะครับเสาตรงนี้เล็กๆเนี่ย ซึ่งกูก็จะเดินไปตรงนั้นเว้ยแต่ โชคร้ายนะครับกูไปไม่ถึงฝั่งนะ ก็ เอาเป็นว่าปิดคลิปด้วยกันนะเพราะว่าผมก็ spoil ไปหมดแล้วเนี่ย น้ำกำลังจะท่วมเมืองเนี่ยโอเคไปนะปิดคลิปนะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ใหม่สำหรับวันนี้ไปแล้วจ้าบ๊ายบาย see ya เจอกันที่ใหม่ผมบ๊ายบาย